สวัสดีครับผมยินดีกับทางด้านนิโครคาริโรได้วันนี้อินเกมน้องยกสองเลยส่งการ์ดทลเลชั่นส์ที่ยูอิน thank you อยากถามนิโครว่าวันนี้นี่ก่อนก่อนจะเจอกับสิียรชัยนี่มีอะไรกังวลก่อนขึ้นเวทีมไหมครับ um, he wants to know if like um, before the game was there any thing that make you worried any n a n o n o not not worried like I um, was just more aware Um, of volume. I think there was a part in the second round or it was the end of the first, I can't remember, where I let him kind of. Uh, he, he hit me with a few shots unanswered, and my corner team kind of corrected me. This is what we knew he would do. If you let him get into a rhythm, he'll kind of just go, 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 and you need to break that rhythm. So apart from that, I wasn't worried about anything. <laughs> ระวังตัวมากกว่าคะ่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นความกังวลคะ่ะก็คือพอจบยกแรกอะคะ่ะก่อนที่จะขึ้นยก2เนี่ยทางที่เลี้ยงของเขาอะคะ่ะก็ได้แนะนําว่าจริงๆตัวสิทธิทชัยอะคะ่ะเวลาเขาชกเนี่ยคือเขาจะมีแบบแพทเทิร์นบางอย่างอะคะ่ะก็คือจะต้องเหมือนแบบทําให้เขาขาดจังหวะขาดความต่อเนื่องอะคะ่ะในการที่เอาชนะเขาได้ะคะ่ะวันนี้เป็นการประเดิมไฟแรกในเวทนี้แล้วก็เป็นตามที่ JP บอกเลยถ้านิโคได้ขึ้นมาในเวทที่ต่อยอยู่ตอนนี้ อาวุธจะหนักแล้วก็รุนแรงขึ้นวันนี้ก็ทําให้เห็นว่าตามที่เอพีวางแผนเลยนิโคลครับนิโคลพร้อมที่จะสู้ในเวทานี้กับทุกๆคนเลยครับ So I t e e n k that you have proved already to everyone that you have come to featherweight and you are b e o m e s a l i k e more stronger and also like more powerful so um, are you ready for anyone f e a t h e r i t y e a h I think I think so I think I'm ready for anyone but at the same time, I'm, I'm not saying any names or anything. i'm just right now just so happy to be back in the winners' column. nothing else matters to me right now. i'm just so grateful to be back in the winners' column. and i'm so grateful to one championship for allowing me to come back so soon and rewrite this wrong. Um, it means that that means more to me than anything right now. ก็พร้อมเจอทุกคนค่ะแต่ว่าคือก็ไม่ได้คิดว่าแบบอยากเจอใครมนพิเศษไม่ได้อยากท้าใครค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกแค่รู้สึกมีความสุขมากค่ะที่ได้กลับมาเร็วขนาดนี้ค่ะก็อยากจะขอบคุณแบบวันแชมเปี้ยนชิพค่ะที่ทำให้ที่ให้โอกาสเขาได้กลับมาเหมือนแบบเ,เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมากลับมาแก้มืออีกครั้งอะค่ะกลับมาแจ้งเกิดกลับมาแจ้งเกิดในเบเเวนค่ะเออ สำหรับพิกัดเนี่ยฮะในเฟเธอเวดกับแบตเตอร์เวดนะฮะข้อแต,ตกตากะะ่างครับในพิกัดเนี่ยคือเราอาจจะไม่ต้องลดเยอะนะฮะ mm hmm. นอกจากไม่ต้องลดเยอะแล้วยังมีข้อแต,ตกต่างอะไรอีกครับ So you've mentioned before that um, you have come up to featherweight so you don't have to torture yourself in terms of like weight cutting is there any other differences any other other differences between b a a t a e r w e i g h t and featherweight for you the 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 biggest the biggest difference I think that the two divisions are just as stacked, the, the the people in the division are just as good at bantamweight, just as good at featherweight, all killers, um, biggest difference for me is the weight cut, mm -hmm. and just being unhealthy, mm -hmm. killing myself, torturing myself, and when I look back in it, I think I was maybe fighting at 60%, mm -hmm. when I fought Nong o when I fought Samapet, um, Mungtai I was, I was okay, I was a bit smaller when I fought mm -hmm. Mungtai. but I haven't been fighting at full potential โ oh, the บิว l of course I was that was the worst that was the tell and tell for it mm. so yeah okay ก็เออจริงจริงแล้ว okay? yes I understand fortunately yeah good a u e s e w h a n e e l s c a n อ่าก็คืออ่าจริงจริงแล้วข้อแตกต่างที่หลักๆอะค่ะมันก็ในเรื่องของน้ำหนักนั่นแหละค่ะเขามองว่าอย่างตอนแรกที่เขาอยู่แบนตัมเวทเนี่ยคือตอนที่เจอกับน้องโอหรือว่าตอนที่เจอกับ นาเบลแล้วก็น้องโอ๊ตนาเบลแอนด์พสต์เซมาเฟตเซมาเพตนะคะตอนนั้นคือเหมือนแบบว่าก็ไม่ได้มีแหลกมากคือคิดว่าน่าจะประมาณสัก60%เท่านั้นเองค่ะเพราะว่าคือมาล้นน้าหนักเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีแรงเท่าตอนนี้ค่ะแล้วก็มองว่าทางรุ่นของแบนด์นัมเวทแล้วก็รุ่นเฟดเอร์เวทเนี่ยคือเหมือนแบบมีคู่ชกที่อันตรายทั้งนั้นเลยเขาก็แฮปปี้ค่ะที่จะอยู่ในทั้งสองแบบดิเวชันนี้ย้ายมาก็ยังรู้สึกดีอยู่ค่ะเราได้ข่าวว่าตอนคุณชกในรุ่นคุณ้หัก10 ระยะเวลาใช้เวลาวย่างนานในรุ่นเบตส์เวทนะฮะลดสิบโตแต่ถ้าเกิดมามาในรุ่นเฟตสเวทเนี่ยนี่โคลถประมาณเท่าไหร่ครับ I think you mentioned that you have cut a g h the weight like uh, 10 kilos when um, you were in Bettsweat w h a t about t h e f a t t r w e a t half half about around five ประมาณห้าค่ะก็ครึ่งหนึ่งลดไปเยอะเลยนะค่ะ it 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 took me nine hours mm. it took me nine hours yeah ทุกั้วเวท u ุตนาบิลมันใ o ้เวลาสองชั่วโมงมั k ใ n ้เวลาสองชั่วโมงสำ t รับเเ b u ด Yeah, d o ม t กที่็ก็ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งค่ะแบบตอนที่เจอนาบิลก็ยากเหมือนกันค่ะกว่าจะรดได้ค่ะบนเวทีคุณโดนแทงกระจกโดนเตะหรือโดนแทง So what happened first round? It was a kick. เ <What? S 2> The um, like the time out yeah yeah kicking the nuts c ค่ e เตะค่า kicking the c r a n j u i e ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงครับนอกจากตกใจแล้วจะรู้สึกยังไงมันมันส่งผลกระทบต่อเกมการชกไหมโอ้ก็เจ็บปีนะถามเลยเนี่ยโน้ต้องแปลยังไงเออ is there any effects that took so, like you know heart f a o b e i n painful I don't know is is it no I didn't no I didn't affect my my belly or anything mm. it just นเจ็อเจ็าไม่ไไม่ได้ส่งผลกระทุใช่ไหมครับเมื่อกี้หลังตอตเสร็จได้เดินมาเจอกับอีกหนึ่งนักชกในรุ่นแล้วก็เพิ่งได้สัญญาอย่างชาโดรู้สึกยังไงบ้างถ้าได้เจอกับเพื่อนสนิตอีกคนหนึ่งในวงการมวยเนี่ยชาโดเ์งบอก้วยว่าชาโดก็ชนะสิทธิชัยมาเหมือนกันอ่าโอเค so you um you just ran into shadow right yeah. after the fight and uh, shadow also just fought city right? so yeah. how do you feel just like stumble, stumble across shadow he just got contract i think it, it, it listen it could it will most likely happen um, one championship Whoa. no me they know my style i'll fight anybody they put in front of me um, mm -hmm. activity is key for me mm -hmm. so okay. and uh, yeah shadow's a great a great fighter a great opponent ก็คิดว่ายังไงวันหนึ่งก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วค่ะกับชาโดค่ะชาโดก็เป็นมวยที่เก่งค่ะแล้วก็ยังไงวันก็รู้อยู่แล้วว่าเสนอใครมาเนี่ยเขาก็รับหมดค่ะเองก็พร้อมค่ะวันนี้ในตัวซีชัยอะไรในตัวซีชัยทำให้ให้คุณยุ่งยากมากขึ้น Was there any trouble that Citi Chai caused before you got the win? n o n o n o I, I was just, I was just being ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรค่ะเขาแค่แบบก็ช่วงแรกๆก็ไม่ได้รีบะค่ะมว่ามจรหในฟที่คุณต่อยกับาวิลผลนึงก็คือคุณอาจจะลดน้ำหนักเยอะนะฮะถ้าสมมตินาวิลขยับมาเฟสเทเวทคุณคิดว่าไง <laughs> I don't, I don't mean <laughs> <the translator. laughs> this guy's gonna haunt me in my dreams the <laughs> real if he comes up to featherweight i imagine it will happen he's only 21 years old or 20 years old right now it looks like he's filled in perfectly to 145 and mm. um, from what i heard he doesn't cut too much weight so i think he might stay there for a while but it's inevitable. He's only twenty years old. He's going to probably get bigger. So, what's the next part of the question? Well, I him when he comes up. But now, just stay where you are. Yeah, just now, just <laughs> clear out that division. Then. <laughs> yeah. Oh God. Uh, nothing, nothing but love for the bill from me. um I'm, am I'm a fan. ค่ะ <laughs> เขาไม่ได้ต้องลดน้าหนักเยอะมาคือรู้สึกว่าเขาก็ยังอยู่แบนตัมเวทได้อยู่แต่วันนึงอะค่ะยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะเพราะนาบิวยังน้อยค่ะแต่ตอนนี้อยู่ตรงนั้นไปก่อนค่ะอยากให้นาบิวอยู่ตรงนั้นไปก่อนไม่คือคือเพราะว่าตอนนี้นาบิวไม่ได้ไม่ได้ลดเยอะอยู่แล้วสามทีเขาได้ยินมานะคะคือแบบว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องเพิ่มมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไงเขาก็เป็นแฟนคลับนาบิวด้วยค่ะก็ไม่ไม่มีอะไรแสดงว่าเขายังสบายกายที่จะอยู่รุ่นนี้ เพราะนาบิวยังไม่ขึ้น <laughs> ความหมายฮนะโอเคครับอ่ะถ้างั้นครับในวันนี้ครับในวันนี้อะไรในตัวนิโคที่นิโครู้สึกว่ามันมันเป็นมันทรงพลังแล้วมันทีเด็ดของคุณเลยอ่ะ Um So for about yesterday No like today it's so <So S 3> like วันนี้ Today <laughs> uh, I have been trying to learn Thai Thai and passap Thai Yeah so um today what would you think Is your probably strongest, strongest weapon, strongest point for today's game? It has to be the left body hook. You know, it's something I didn't throw too much in in camp. Mm. I didn't throw it too much in camp, but what I was surprised at how good he was at getting out of. See, when I was throwing the big shots, mm he -hmm. was really good at getting out of range, mm -hmm. and so that's why instead of throwing straights, I kind of decided to kind of pretend to throw here, then go under uh. there. ก็คิดว่าน่าจะเป็นหูกซ้ายที่ชกไปที่ลําตัวค่ะเพราะว่าเหมือนตัวสิทธิชัยค่ะคือเขาก็เก่งในการที่เหมือนบอกว่าหลบแล้วก็เว้นระยะคือถ้าเกิดว่าเขาชกเข้าไปตรงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าสิทธิชัยคือเขาสามารถหลบได้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะว่าคือเป็นหมัดแย็บหลอกอะค่ะแล้วก็หูกซ้ายค่ะเซอร์ไพรส์มด้ที่ทุบสิทธิชัยน็อกได้เพราะสิทธิชัยนี่เขาไม่ได้แย่น็อกแค่งง่ายเหมือนกัน Mm. Um, for you is it a surprise for you that you are able to get a knocked out from city shy because like he's um he's one of the top dogs yeah yeah um honestly for the <coughs> for the first time in so long i came into this fight not craving a knockout mm. every fight i say i'm gonna gonna go and kill i'm gonna go. this fight i didn't

อยากจะให้ครบยกเนี่ยมันก็เลยทําให้ตัวเขาว่าเหมือนรีแลกซ์ขึ้นแล้วก็เลยสามารถทําให้เกิดน็อกเอาท์ครั้งนี้ขึ้นมาได้ค่ะอยากจะถามว่าสเต็ปเขาวางกี่สเต็ปถึงจะเป้าหมายคือเข็มขัดเขาวางกี่สเต็ปเหมือนแบบเ,เหมือนจะชนะอีกอกี่คนแบบนี้เหรอคะเออ่ How many more fights do you think you'll get the title? n s h o t ไม่รู้เหมนกันค่ะร mm. แล้วเขาคิดว่านักมวยในรุ่นเฟเธอร์เวท um, ส,ส,สามคนที่เขาคิดว่าอันตรายที่สุดให้เขายกตัวอย่างรักสามคนใครบ้าง I was just going sayI'm in no rushI'm <laughs> going to enjoy the processI'm <Okay. S 1> going to enjoy the journeyI'm going to enjoy every time I come here fight week everything because before I never enjoyed it because <laughs> I was so miserable and hungry so now I'm just going enjoy the process enjoy everything enjoy this <laughs> be present and all this <laughs> ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดในเรื่องของเข็มขัดอะค่ะคือยังไม่ไม่รีบค่ะเรียกว่าไม่รีบก็คือแบบว่าคิดว่าเหมือนแบบเนี้ยมันมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสเต็ปพวกก่อนที่จะชกอะค่ะคือก็มีความสุขดีเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันลงน้ําหนักเยอะมากแล้วมันทําให้แบบว่าอะไรมันก็ไม่มีความสุขอะค่ะแต่ตอนนี้โอเคขึ้นก็เลยเหมือนแบบไม่รีบค่ะแล้วเมื่อกี้อะไรนะคะพี่เจงสามคน <c oughs> ใช่ไหมสามคนที่วันรุ่นนี้ที่เขาคิดว่าเป็นอันตรายนะวันที่อันตรายที่เขา Um, who do you think would be the top three featherweight fighters for you? Tawan Chai. Mm. Taw <laughs> no, no. Taw Tawanchai. I, I think Shadow's a top contender. Mm. And obviously Bambi. Okay. Tawan Chai. Well, if Superbun comes back to Muay Thai, then of course Superbun. But if he's kickboxing, then... Mm. น okay. ตาวันฉายชาโด้ค่ะแล้วก็บัมพาราค่ะแต่ว่าส่วนซูเปอร์บอลถ้าเกิดพอเ,เขากลับมาชกมวยไทยอีกค่ะก็มีซูเปอร์บอลด้วยค่ะออ๋โอเคครับค่ะมีอแล้วนะวันนี้อยากให้นิโคฝากอะไรถึงแฟนมวยก็เป็นอีกหนึ่งนักชกต่างชาติที่ชาวไทยให้กำลังใจเชียร์เวลาเจอกับต่างชาติกันนะแล้วก็เป็นอีกคนนึงที่ล้มต่ามวยไทยมาหลายคนแล้วคนที่ฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยหน่อย So um, you're one of the foreign fighters who like you know you have a lot of Thai fans so is there any message to the Thai fans To so, my Thai fans, thank you so much for your support. I love you, I love your country, and thank you for making this a second home for me. Thank you.